ข้อความจากอัครเทวดาไมเคิล ดวงจิตวิญญาณนั้นเป็นที่รักของฉัน ฉันคืออัครเทวดาหรือว่าเทวทูตไมเคิล และวันนี้ถึงคราวของฉันที่จะพูดกับมวลมนุษยชาติ พวกคุณหลายคนยังคงปฏิเสธความจริง ซึ่งเราได้นำเสนอให้คุณทราบอยู่เป็นประจำ มีเหตุการณ์ใดที่มนุษย์เคยพูดถึงกันมานานหลายทศวรรษ มานานหลายปี หลายเดือนและอื่นๆ เกิดขึ้นจริงบ้างหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ เพราะว่าเหตุใดนะหรือ ก็เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริง และมันก็ไม่ได้มาจาก being หรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กติก หรือแสงสว่าง เพราะเราไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดพลาดอันใหญ่หลวงเช่นนี้ เมื่อพูดถึงความจริง ข้อมูลส่วนใหญ่นั้น มันมาจากมนุษย์สร้างขึ้นเอง มนุษย์ผู้ซึ่งกำลังแต่งเรื่อง และความมืดที่หลั่งไหลเข้ามาท่วมท้น เพื่อหลอกลวงมนุษยชาติ ด้วยคำโกหกและเป็นข้อมูลเท็จ เพื่อที่จะหยุดยั้งกระบวนการของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ extension ซึ่งหลายคนนั้นได้เผยแพร่มันอย่างคนตามืดบอด เนื่องจากพวกเขาไม่ใส่ใจพอที่จะตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ และก็ไม่คำนึงถึงผู้อื่นที่ติดตามข้อมูลและฝากความหวังไว้กับข้อมูลเหล่านั้น สุดท้ายทุกคนก็ต้องผิดหวังเมื่อเหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดขึ้น มีตัวอย่างมากมายของเรื่องนี้จากเหล่าผู้ช่วยชีวิต หรือว่าผู้ที่ถูกเลือกปลอมๆของมนุษยชาติ เช่นเรื่องราวเกี่ยวกับ เปลวสุริยะ เหตุการณ์แฟลชสุริยะ Portal EBS RV เนซาราเกซารา ระบบการเงินควอนตัม เรื่อง3วันหรือว่า10วันแห่งความมืด สตาร์ลิง ไมเคิลแจ็กสัน เจ้าหญิงไดอาน่า เอลวิส เพสลีย์ จอห์น เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ และก็เรื่องอื่นๆที่เชื่อกันว่าพวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ และล่าสุดก็คือเรื่อง 3I Atlas มันเป็นเรื่องที่โกหก เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มันเป็นแค่เรื่องโกหกอีกเรื่องที่ถูกขายให้กับเหล่าอารยธรรมมนุษย์ และหลายคนนั้นยังคงเชื่อมั่นและศรัทธาในแหล่งข้อมูลที่เผยแพร่เรื่องนี้ คนตาบอด จะพาคุณนั้นตกหน้าผาไปยังดาวเคราะห์ในมิติที่ต่ำกว่าอีกดวงหนึ่ง มนุษย์มัวแต่โกหกกันในเรื่องของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ extension และพวกเขาก็ไม่ได้พัฒนาตนเองหรือว่าทำงานทางด้านจิตวิญญาณที่จำเป็นของแสงสว่าง จนไม่อาจจะนำการเปลี่ยนแปลงที่ปรารถนาเหล่านี้มาสู่โลกของคุณได้ พวกเราเหล่าแสงสว่าง เราจะยังคงบทขยี้คำโกหกเหล่านี้ด้วยความจริงเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ เพราะมีเพียงความจริงเท่านั้นที่จะปลดปล่อยท่านได้ ในขณะที่คำโกหกนั้นจะกักขังท่านไว้ในเมทริกซ์แบบ3มิติ โดยไม่มีใครในโลกของคุณที่จะได้เลื่อนระดับมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่า Extension ผู้ที่ให้ข้อมูลผิดๆแก่ผู้อื่น พวกเขาจะไม่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน แทนที่จะเป็นเช่นเดียวกันกับการมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับผู้อื่น ที่อาจมีความหมายต่อโลกสำหรับช่วยเหลือพวกเหล่าจิตวิญญาณที่ยังคงดิ้นรนหรือว่ากำลังเดือดร้อนอยู่ในโลกสามมิตินี้ หรือผู้ที่ทำสมาธิภาวนาอย่างเงียบๆทุกวัน เผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณใช้เวลามากเกินไปกับเรื่องไร้สาระ แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณและอิสรภาพของคุณ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณ ด้วยการขจัดสาเหตุของความทุกข์ทรมาน ว่าอะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์เหล่านั้น มันคือกลุ่มมืดที่ควบคุมทุกสิ่งบนโลกของคุณมาโดยตลอด และจะยังคงเป็นความมืด ซึ่งยังคงควบคุมทุกสิ่งบนโลกของคุณ และหัวเราะเยาะมนุษยชาติที่โง่เขลาและไม่ทำอะไรเลย เรื่องนี้ดำเนินมาหลายพันล้านปีแล้ว และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงเหมือนเดิม เพียงแต่มีตัวละครที่แตกต่างกันมารับบทเป็นกลุ่มมืดหรือว่า Dark Ones มีข้อยกเว้นหลายประการหนึ่งก็คือ โลกของคุณนั้นดูแตกต่างไปจากเมื่อล้านปีก่อน หรือเมื่อพันปีก่อน คุณจะเดินตามบทที่เขียนโดยกลุ่มมืด หรือว่าผู้ควบคุมโลกเชิงลบไปอีกนานแค่ไหน กลุ่มผู้ควบคุมโลกหรือว่าเหล่ากลุ่มมืด พวกเขาจะไม่ยอมสละอำนาจโดยสมัครใจ เว้นแต่ว่าพวกเขานั้นจะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งอำนาจทางด้านกายภาพ และถูกขับไล่ออกจากโลกแม่กายา พวกเหล่ากลุ่มมืดนั้นสนใจเพียงแค่สิ่งเดียวนั่นก็คือ กลยุทธ์ใหม่ที่จะนำมาใช้กับประชากรมนุษย์ทั้งหมด เผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณนั้นอ่อนแอเกินไปแล้ว ด้วยการทุ่มเทพลังงานส่วนใหญ่ไปกับการเอาชีวิตรอดในโลกเก่ามิติที่3 ซึ่งเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์นับล้าน แทนที่จะปล่อยให้ระบบเมทริกซ์3มิตินี้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง กฎหรือว่าแผนการเหล่านั้นนั้นถูกสร้างขึ้นโดยความตั้งใจ หรือว่าโดยเจตนาเพื่อให้ทุกคนนั้นยุ่งโกลาหลแล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา เพื่อที่จะควบคุมทุกคนให้อยู่ในความควบคุม ยกเว้นคนที่พวกเขานั้นเลือก ซึ่งเข้าร่วมกับพวกเขา มนุษยชาติโดยรวมได้ก้าวไปไกลแค่ไหนแล้วในกระบวนการของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าการ extension มันไม่ไกลเกินไปนัก มนุษย์หลายคนยังคงหมุนวงล้อวนไปวนมาโดยไม่ได้อะไรเลย โดยการแต่งเรื่องแล้วก็ทำตามเรื่องราวเท็จ แรงสั่นสะเทือนของคนส่วนใหญ่บนโลกของคุณนั้นอยู่ในระดับต่ำ เพราะมนุษย์นั้นไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างเต็มที่ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกความเป็นจริงนี้ ทั้งความคิดในเชิงลบ การใช้อารมณ์ และสร้างพฤติกรรมเชิงลบ กำลังลดความถี่ของคุณให้ต่ำลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเท็จที่มาจากกลุ่มมืด ซึ่งได้แพร่กระจายอย่างมืดบอดและง่ายดาย โดยคุณแทบไม่ได้ตั้งคำถามใดๆ ความไม่ซื่อสัตย์ การโกหก ความเย่อหยิ่ง การทำร้ายกัน และก็การฆ่าผู้อื่น การสนับสนุนความชั่วร้าย และก็สนับสนุนผู้นำฝ่ายมืด และอื่นๆ คุณจะไม่มีวันได้รับผลตอบแทนในจักรวาล และมันตรงกันข้าม พระเจ้านั้นจะส่งจิตวิญญาณเหล่านั้นไปยังมิติที่ต่ำกว่าโลกแม่กายา หรือไม่เช่นนั้นจิตวิญญาณของพวกเขานั้นจะถูกพรากไปโดยไม่ได้กลับมาเกิดอีก โลกแม่ธรณีนั้นได้รอคอยการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกบนโลกใบนี้มานานแล้ว ซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นมานานแล้ว มนุษย์ยังคงเชื่อแล้วก็บูชาหมอหรือว่าแพทย์ในฐานะเป็นเทพเจ้า หากว่าพวกเขานั้นบอกว่าพวกคุณนั้นจะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ พวกคุณก็มักจะเชื่อและก็มักจะตายตามคำบอก เพราะหมอนั้นได้มอบพลังการดึงดูดแบบนั้นให้ วงการแพทย์ส่วนใหญ่ของคุณไม่รู้แม้แต่พื้นฐานของการรักษาร่างกายมนุษย์อย่างแท้จริง พวกเขารักษาได้เพียงอาการและก็ไม่มีอะไรอื่น มันเพียงเพื่อให้คุณนั้นได้เงินมีเงินมากขึ้นในอนาคตจากความทุกข์ทรมานของผู้อื่นเท่านั้นเอง ระบบทั้งหมดบนโลกของคุณนั้นมันเป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้น ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเรื่องโกหกครั้งใหญ่เกี่ยวกับทุกสิ่ง เพื่อแบ่งแยกและหันเหมนุษย์ให้ต่อต้านกัน ทั้งสร้างระบบของศาสนา สร้างประวัติศาสตร์ การสร้างสัญชาติ การสร้างธงชาติ และแยกพรมแดนประเทศต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้น สิ่งส่วนใหญ่ในโลกสามมิตินั้นไม่ได้อิงจากความจริง มันทำให้มนุษยชาติยุ่งอยู่กับม่านมายาหมอกแห่งความมืดมิดที่เต็มไปด้วยคำโกหก ราวกับว่าพวกเหล่ากลุ่มมืดหรือว่า Dark Ones กำลังเล่นหมากรุกหรือว่าเล่นเกมกับมนุษยชาติ ในขณะที่มนุษยชาตินั้นก็ยังคงเล่นหมากฮอสกันอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องชอบข้อมูลความจริงในตอนนี้ รอจนกว่าคุณนั้นจะเริ่มซาบซึ้งกับมันมากขึ้น เมื่อคุณได้พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างและความรัก เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่คุณจะอยากรู้หลังจากนั้นก็คือความจริงเท่านั้นไม่มีอะไรอื่น สำหรับตอนนี้สำหรับหลายๆคน มันคือการยอมรับมันและก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่จมอยู่ที่เดิม มนุษย์กำลังชะลอความก้าวหน้าของตนเองด้วยการเชื่อในข้อมูลเท็จที่พวกเหล่าสมุนของกลุ่มมืดได้เผยแพร่และมนุษย์ก็กลายเป็นสมุนเหล่านั้นด้วย ผ่านการเผยแพร่คำโกหกเกี่ยวกับกระบวนการของการเล่นมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าการ extension ในขณะเดียวกันพวกเหล่าปีศาจร้ายหรือว่า Evil Ones ก็มักจะเสนอไอเดียและแผนการใหม่ๆเกี่ยวกับวิธีการกำจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณ ตัวอย่างเช่น การแทนที่งานของคุณด้วย AI ปัญญาประดิษฐ์ และหุ่นยนต์ AI ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องพักผ่อนหรือว่านอนหลับ มันไม่ทานอาหารหรือว่ารับค่าจ้างใดๆ หุ่นยนต์ AI นั้นมันถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภของมนุษย์ล้วนๆ เพราะเงินนั้นไม่เคยพอสำหรับคนรวย ซึ่งคนรวยส่วนใหญ่นั้นก็หาเงินได้จากหลังมือของมนุษยชาติ เหล่าจิตวิญญาณด้านลบหรือว่าพวกเหล่ากลุ่มมืด Dark Entity พวกเขากำลังเร่งพัฒนา AI หุ่นยนต์ในทุกหนทุกแห่ง แม้แต่ในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐบาล อนาคตของคุณนั้นถูกกำหนดโดยพวกเหล่ากลุ่มมืด มนุษย์กำลังทำให้หุ่นยนต์ AI เข้ามาแทนที่ได้ง่ายมาก เพราะว่าหุ่นยนต์ AI หลายตัวนั้น เอาแต่หลบซ่อนตัวและหวังว่าปัญหาจะคลี่คลายไปเอง เมื่อสิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นบนโลกแม่กายาอย่างสมบูรณ์ มันก็สายเกินไปที่จะปิดสวิตช์ AI ปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ พวกเหล่ากลุ่มมืดหรือว่าจิตวิญญาณด้านลบ Negative Ones พวกเขามักจะกระตือรือร้น และไม่เคยผัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งต่างๆ เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มักจะยอมรับบทบาทการยอมเป็นเหยื่อ เมื่อเร็วๆนี้มีกิจกรรมของเหล่ากาแล็กติกแห่งแสงมากมายบนดาวเคราะห์โลกของคุณในเม็กซิโก ใกล้กับภูเขาไฟโปโปคาเตเปส กองกำลังแห่งแสงได้ตรวจพบกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นจำนวนมากมายในยานของพวกเขา เป็นกิจกรรมที่มาจากภูเขา หรือว่าภายในภูเขาไฟ ซึ่งมันได้รุนแรงมากกว่าปกติมาก ภูเขาไฟมันกำลังมุ่งหน้าสู่การปะทุครั้งใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับมนุษย์ทุกคนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนั้น ชาวแสงแห่งกาแล็กติก ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อลดภัยคุกคามบนภูเขาไฟโปโปคาเตเปส นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงมียานอวกาศจำนวนมากปรากฏขึ้นและบินผ่านไป และพวกเขาได้เฝ้าติดตามภูเขาไฟลูกนี้ตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เป็นอันตรายใดๆเกิดขึ้นณที่นั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวกับว่าใครนั้นจะเป็นผู้ชนะระหว่างความมืดหรือว่าแสงสว่างบนโลกแม่กายา พวกเราเหล่าบีอิงหรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง เราจะเฝ้าสังเกตกระบวนการนี้ต่อไป และก็คอยช่วยเหลือมนุษยชาติในที่ที่เรานั้นสามารถทำได้ ผู้ชนะที่จะได้รับการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่า Extension จะเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็น The Ones เป็นผู้ที่เอาชนะอีโก้หรือว่าอัตตาของมนุษย์ และจิตใจแบบมนุษย์แบบสามมิติ และช่วยกันทำหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณ ในการเพิ่มพลังการสั่นสะเทือนสูง และสะท้อนความถี่ตรงกับโลกใหม่แบบ5มิติ จิตวิญญาณเหล่านี้นั้นจะถูกส่งไปยังโลกใหม่มิติที่5หรือว่ามิติที่สูงกว่าโดยพระเจ้า มีข้อมูลจากพวกเหล่ากลุ่มมืด หรือว่าเป็นภาพลวงตานี้ ซึ่งยังคงปรากฏและเผยแพร่กระจายไปสู่ผู้คนมากมาย ว่าพวกเขานั้นไม่จำเป็นต้องทำงานพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณใดๆ เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น หรือว่าเบื้องบนนั้น ซึ่งมันเป็นเพียงจินตนาการล้วนๆ คุณต้องจับคู่กับแรงสั่นสะเทือนของมิติที่คุณนั้นต้องการดำรงอยู่ ขอบคุณท่านทูตแห่งพลังแสงกาแล็กติก โปรดรับพรจากฉันด้วยเถิด คุณกำหนดชะตากรรมและโชคชะตาของคุณไว้ในมือของคุณเอง ไม่ว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของคุณนั้นจะเป็นที่ใด ไม่ว่าจะเป็นมิติแห่งแสงสว่างที่สูงขึ้น หรือว่าความมืดมิดที่มากขึ้น การกระทำของคุณหรือว่าการละเลยการกระทำจะกำหนดสิ่งนี้ จากอัครเทวดาไมเคิล ผ่านเอรีนาเวลาเกส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก Galactic Light Frogs โดย Boos Day